ช่วงนี้ผมจะพาไปที่อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเขามีการเปิดหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงเกษตรสุขภาพตามโครงการกาฬสินธุ์โอเพ่นเฮาส์เมืองบ้านเฮาเว้าเรื่องดีนะครับเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวครับ หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่ว่านี้ก็คือบ้านดอนแคนนะครับซึ่งอยู่ที่ตำบลฆ้องชัยพัฒนาอำเภอฆ้องชัยนะครับโดยมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะมีโฮมสเตย์ที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่ชาวบ้านกำหนดขึ้นเองรองรับนักท่องเที่ยวทั้งหมด ยี่สิบสาม ครัวเรือนนะครับในราคาแพ็กเกจสองวันกับอีกหนึ่งคืนรวมค่าอาหารและที่พักก็ราคาไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทโอ้คุ้มจริงๆนะครับโดยจะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชนได้ชมแปลงเกษตรอินทรีย์และรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพรวมทั้งซื้อของฝาก ของเกษตรกรรวมไปถึงเกษตรสุขภาพจากเกษตรกรโดยตรงนะครับเช่นข้าวกล้องอินทรีย์ข้าวไรเบอรี่และสินค้าอื่นๆ คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นาย ประสิทธิ์ชัยผังรอดรัตน์นะครับปลัดอาวุโสอำเภอฆ้องชัยเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ ห้า เจ็ด หก เก้า สำหรับโครงการกาฬสินธุ์โอเพ่นเฮาส์เมืองบ้านเฮาเว้าเรื่องดีนี่นะครับเป็นโครงการที่จัดขึ้นในทุกอำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนาจังหวัดให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของประเทศไทยนะครับมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของจังหวัดอีกด้วยครับ พ่อแม่ท่านพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็แวะไปเที่ยวที่กาฬสินธุ์ได้นะครับ